เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ คณะกรรมการตรวจสอบและประเมินผลประจำกระทรวงมหาดไทย เดินทางมาตรวจเยี่ยมประเมินผลให้คะแนนโครงการพัฒนาหมู่บ้าน OTOP เพื่อการท่องเที่ยว และโครงการพัฒนาหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืนค่ะ ที่ห้องประชุม 2 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายเจตชนะวัฒน์ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและประเมินผลประจำกระทรวงมหาดไทย นำคณะกรรมการตรวจสอบและประเมินผลประจำกระทรวงมหาดไทย เดินทางมาตรวจเยี่ยมประเมินผล ให้คะแนนโครงการพัฒนาหมู่บ้าน OTOP เพื่อการท่องเที่ยว และโครงการพัฒนาหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืน โดยมีนายสมหมายวิเชียรฉันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี และนำหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชน ประธานกลุ่มตัวแทนภาคประชาชน ร่วมบรรยายสรุปผลความสำเร็จของการดำเนินงานหมู่บ้านที่เข้าร่วมโครงการ สืบเนื่องจากบ้านบางกะจะตำบลบางกะจะอำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรี ตามโครงการหมู่บ้าน OTOP เพื่อการท่องเที่ยวของกรมพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทยด้วยศักยภาพของการมีสินค้าที่มีเอกลักษณ์และคุณภาพ มาตรฐาน คือเสื่อกกจันทบูรณ์ พลอยบางกะจะ รวมทั้งพืชพันธุ์ผลไม้ เช่น เงาะ สละ เป็นต้น และจากการปรุงอาหารจากทรัพยากรท้องถิ่นที่มีรสชาติอร่อย เช่น ก๋วยเตี๋ยวปูเส้นจันทบุรี แกงหมูชมวง หรือแม้กระทั่งอาหารทะเลต่างๆ ที่ได้วัตถุดิบสดๆ กุ้ง หอย ปูปลา จากทะเลเมืองจันทบุรีนั่นเอง พลอยบางกะจะเป็นอัญมณีที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ทั้งบุษราคัมและเขียวส่อง ซึ่งเป็นพลอยในตระกูลแซฟไฟร์ บุษราคัมมีสีเหลืองสวยงามเป็นมันวาว และแข็งแกร่ง กล่าวว่าบุษราคัมที่สวยที่สุดในโลก ส่วนเขียวส่องหรือมรกตนั้น ด้วยก้อนดิบที่มีสีค่อนข้างคล้ำออกดำ นำมาส่องกับแสง จึงจะเห็นสีของพลอย มีความแข็งแกร่งและสวยงามไม่แพ้บุษราคัมทั้งยังมีสีไล่จากอ่อนไปกระทั่งเขียวเข้ม พลอยบางกะจะ และหลังจากบรรยายสรุปภายในห้องประชุมเสร็จสิ้น ทางคณะกรรมการตรวจสอบและประเมินผลประจำกระทรวงมหาดไทย จะเดินทางไปตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาหมู่บ้าน OTOP เพื่อการท่องเที่ยวที่บ้านบางกะจะ ตำบลบางกะจะ อำเภอเมือง และโครงการพัฒนาหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็ง เอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืนที่บ้านดาวเรืองหมู่ 10 ตำบลพระพลา อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ในลำดับต่อไป